กราบสวัสดีจ้า FC ที่น่ารักทุกๆท่านบ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือทางยุโรปสาวแหล่คนเก่าคนเดิมมาแล้วจ้า พร้อมน้องเอลิน่าส่วนน้องเนยไปว่ายน้ำจ้ามื้อนี้น้องเนยมีเรียนว่ายน้ำจ้า สวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีค่ะก่อน เดี๋ยวค่อยกินมะม่วงนะคะ สวัสดีค่ะสวยๆ สวัสดีจ้าน้องค่ากินมะม่วงด้วยจ้าถ้าพี่น้องจ้า วันนี้น้องเอลิน่าอาหารว่างคือมะม่วงสุกจ้า สาวแหล่หั่นเป็นชิ้นน้อยๆแล้วก็วางไว้โต๊ะให้นาง นางก็หยิบกินเอาจ้าเอ้า <laughs> สวัสดีค่ะไปลูก คลิปนี้สาวแหล่ก็ขอกราบขอโทษแทนน้องเนยในเด้อจ้าให้พี่น้องจ้า จ้าน้องเอลีน่านำจ้าเพราะว่าเด็กน้อยเนาะจ้าให้พี่น้อง เขาฮักน้องเขาก็เลยบ่รู้ว่าเนี่ย เฮ็ดแบบนี้มันดีบ่หรือบ่ดีจั่งใดสาวแหล่ก็บ่ได้บอกลูกเนาะเขาก็เลยหอมน้องก็เลย คัน FC ท่านใดบ่มักสาวแหล่ก็กราบ ขอโทษแทนน้องในเด้อจ้าอย่าถือโทษโกรธน้องเด้อจ้าเพราะว่าน้องก็ยังเด็กน้อยอยู่ แต่พอสาวแหล่บอกน้องเนยแล้วน้องเนยก็ ไถ่โทษเจ้าของให้พี่น้องจ้าคือ ล้างถ้วยให้แม่ <laughs> สาวแหล่ก็บอกลูกอยู่ว่าบ่ต้องล้างดอกเดี๋ยวแม่สิล้างดอก แต่ว่าน้องเนยเขาก็ ว่าเฮ็ดให้ แม่บ่สำบายใจ น้องเนยก็เลยล้างถ้วยให้ จ้ะเอ๋ไอ้ย่างยืนดีๆก่อน ติ๊ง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 
ได้
เก่งเก่ง เจ้าจริงเจ้าจริงเจ้าจริง คลิปต่อไปสาวแหล่ก็สิบ่ให้น้องเนยเฮ็ดแบบนั้นอีกแล้วล่ะจ้าให้พี่น้องจ้าเนาะน้องเอลิน่า ก่อนจบคลิปนี้สาวแหล่ขอฝาก FC กดแชร์กดไลค์เอาตะไคร้มาปักให้สาวแหล่ในเด้อจ้าเพื่อสาวแหล่สิได้มีแฮงสู้ชีวิตในต่างแดนต่อไปจ้า มีแฮงเลี้ยงลูกต่อไปจ้าให้พี่น้องจ้า <laughs> แก้มแดงอ่องตอง มื้อนี้อากาศร้อนให้พี่น้องจ้า น้องเอลิน่าร้อนก็เลยแก้มแดงอ้าวอันใดลูก